สวัสดีครับ เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ The Nation ประกาศเป็นฉบับสุดท้าย หลังจากที่ตีพิมพ์มา 47 ปีขึ้นปีที่ 48 วันที่ 1 กรกฎาคม 1971 เป็นวันกำเนิดของหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษชื่อ The Nation วันนี้ผ่านมา 47 ปี ขึ้นปีที่ 48 วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ เป็นวันสุดท้ายของสิ่งพิมพ์ จะยังคงอยู่ในออนไลน์ แต่สิ่งที่จับได้ต้องได้ สัมผัสได้ในฐานะเป็นสิ่งพิมพ์นั้น จะหมดยุคหมดสมัยครับ ผมในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง The Nation ตั้งแต่วันแรก เป็นพนักงานหมายเลขที่ 1001 ของ The Nation ย่อมมีความรู้สึก ทั้งอาลัย ทั้งตื่นเต้น อาลัยของการจากไปของสิ่งพิมพ์ ตื่นเต้นที่ว่าเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ว่าหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษในประเทศไทย จะสามารถรับใช้ประชาชนต่อเนื่องในรูปแบบดิจิทัลหรือไม่อย่างไร ถึงแม้ว่าผมจะเกษียณจาก The Nation มาปีเศษๆแล้ว และหนังสือพิมพ์ The Nation ฉบับสุดท้ายวันนี้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าตลอดเวลา 47 ปีที่ผมอยู่กับหนังสือพิมพ์ The Nation นั้น เป็นช่วงเวลาที่สนุก ท้าทาย ภาคภูมิใจ และมีความสำนึกตระหนักในหน้าที่ของคนข่าว ที่มีความรับผิดชอบที่เคารพในจริยธรรม และที่ให้ความสำคัญกับคำว่าสาธารณประโยชน์ทุกนาทีของการทำงาน ดังนั้นวันนี้หลายๆคนจะได้เห็นในโซเชียลมีเดียสำหรับภาพนี้ครับหน้าหนึ่งของ The Nation The New Beginning at 48 ซึ่งมีภาพหน้าหนึ่ง โดยเฉพาะหน้าหนึ่งวันแรกวันที่ 1 กรกฎาคม 1971 เป็นการ์ตูนของคุณประยูรจันยาวงศ์บทนำนั้นร่างโดยหม่อมราชวงศ์อายุมงคลโสนกุล และพวกเราช่วยกันตกแต่งจนกระทั่งเป็นบทนำที่ประกาศปณิธานของคนข่าวคนไทย ที่ต้องการจะเสนอข่าวเป็นภาษาอังกฤษจากแง่มุมของคนไทย บรรณาธิการนักข่าวเป็นคนไทย เพราะขณะนั้นมีหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่ชื่อบางกอกโพสต์ไปซื้อหนังสือพิมพ์ชื่อบางกอกเวิลด์จนกลายเป็นการผูกขาด และเราคนไทยที่ทำงานในหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษทั้งสองฉบับก็ตัดสินใจออกมา ตั้งหนังสือพิมพ์ The Nation โดยที่ทุนก็ไม่มี ประสบการณ์ก็มีน้อย มีแต่ความมุ่งมั่นและอุดมการณ์ของการที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อ ที่จะสะท้อนถึงความเป็นไปในประเทศไทยและภูมิภาคนี้อย่างซื่อสัตย์ ซื่อตรง และได้มาตรฐานวิชาชีพสากล จึงเป็นช่วงเวลาสำหรับคนข่าวรุ่นนั้น ที่ ตื่นเต้น ที่มีความทุ่มเท ที่ไม่มีความกลัว ที่สำคัญคือเป็นความภาคภูมิใจของคนข่าวที่สามารถมาทำหนังสือพิมพ์โดยไม่มีนายทุนครับ เพราะว่า The Nation ขณะนั้นเราเชื่อในการที่จะให้สาธารณชนเป็นเจ้าของ บางคนก็พูดทำนองว่า นั่นอาจจะเป็นสตาร์ทอัพของยุคสมัย 60s ก็ได้ ตอนนั้นไม่มีคำว่าสตาร์ทอัพครับ มีแต่คำว่า ความกล้า ความบุกเบิกการที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆในแวดวงสื่อมวลชน และได้การสนับสนุนจาก สาธารณชนอย่างเต็มที่ โดยที่เราก็ไม่แน่ใจครับว่าเราจะอยู่รอดได้กี่เดือนด้วยซ้ำไป เพราะ การทำสื่อเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง แต่เราเชื่อ ในฐานะคนข่าว ว่าอุดมการณ์ ความมุ่งมั่นการทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริต การรักษาระยะห่างจากผลประโยชน์ การ สร้าง ความสำนึกความตระหนักในคนข่าว ทุกขั้นตอนของการทำข่าวจะไม่ยอมให้ผลประโยชน์ มา ทำให้เกิดความลำเอียงอคติในการรายงานข่าว เราไม่สามารถบอกว่าเราเป็นกลาง 100% เพราะว่าความเป็นกลางนั้นนิยามยากแต่เรายึดว่าเราจะต้องไร้อคติ ภาษาฝรั่งไม่ใช้คำว่า neutral ที่แปลว่ากลางนะครับในวิชาชีพสื่อที่เป็นผู้รับผิดชอบและมีมาตรฐานสากล เขาใช้คำว่า objective ใช้คำว่า impartial impartial แปลว่า ไม่มีอคติ ไม่ว่าในใจของคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบหรือไม่ชอบ กับสิ่งใดแต่เมื่อคุณสวมวิญญาณของคนข่าว คุณจะต้องลบ ความรู้สึกส่วนตัวนั้น สัมภาษณ์คนครบด้านทุกด้านทุกมิติ ที่สำคัญที่สุดคือให้ความยุติธรรมต่อคนที่ตกเป็นข่าว ภาพนี้ที่ผมไม่เห็นขณะนี้นะครับ คือหนังสือพิมพ์ในยุค แรกๆเราจะตื่นเต้นมากเลยครับเมื่อหนังสือพิมพ์ออกมาจากแท่นและเราไปตรวจที่หน้าแท่น นี่คือบรรณาธิการแผนกต่างๆมายืนออกันอยู่ที่หน้าแท่นเพื่อจะตรวจสอบว่า ข้อความภาพพาดหัวที่ออกวันรุ่งขึ้นนั้นถูกต้องหรือไม่ ยุติธรรมหรือไม่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหรือไม่ เป็นการแสดงความคิดเห็นบนพื้นฐานข้อมูลข้อเท็จจริงหรือไม่ จึงมีกระบวนการของการเขียนข่าว rewrite คือการเขียนข่าว และปรับปรุงเนื้อหามาจนถึงการ edit คือการมีบรรณาธิการที่จะตรวจสอบ ไปจนถึงมีการพิสูจน์อักษรหมายถึงการอ่านตรวจสอบการสะกด การันภาษาเนื้อหาถูกต้อง ฉะนั้นกระบวนการของการทำสื่อในยุคสมัยนั้น ผ่านการตรวจสอบผ่านการซักถาม แม้กระทั่งเด็กส่งกาแฟยังมีส่วนในการทำให้หนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้น ดีขึ้น ได้มาตรฐานที่ควรจะเป็นเพราะว่าเด็กส่งกาแฟนั้นจะรับใช้ทุกคนในกองบรรณาธิการ บางครั้ง มีปัญหาบางครั้งฝนตก หลังคารั่ว มีผลทำให้การผลิตการพิมพ์มีอุปสรรคเกิดขึ้นเด็กส่งกาแฟนี่แหละครับจะเป็นคนช่วยยกของจะเป็นคนช่วย ทำให้ เหล่าบรรดานักข่าวบรรณาธิการผู้ช่วยบรรณาธิการคนปะหน้าทั้งหลายแหล่สามารถทำงานได้ตามปกติ จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคธรรมชาติใดๆก็ตาม การคุกคามนั้นมีตั้งแต่ฝนรั่วไปจนถึงปฏิวัติจนถึงมีคำสั่งของทหารที่ยึดอำนาจเซ็นเซอร์ ตั้งข้อหา เรียกตัว กักขังข่มขู่คุกคาม นี่คือจิตวิญญาณของคนข่าวครับ ดังนั้นวันนี้เราเห็นเนื้อหาข่าวคราว ในโซเชียลมีเดียเราอาจจะไม่เข้าใจว่า กระบวนการของการผลิตสื่อที่รับผิดชอบสื่อที่มีการตรวจสอบสื่อที่ ให้ได้มาตรฐานทุกวันทุกข่าว เป็นกระบวนการที่ทดสอบคน และทำให้คนมีคุณภาพจริงๆครับ ดังนั้นถ้าจะเสียดายถ้าจะมีความอาลัย ในการจากไปของสื่อสิ่งพิมพ์วันนี้ นั่นก็คือความอาลัยต่อคุณภาพ ที่ทุกวันนี้อาจจะมีปัญหาเพราะกระบวนการการผลิตเนื้อหานั้น ถูกตัด ขั้นตอนหายไป อารมณ์ความรู้สึกความเห็นสำคัญกว่าข้อเท็จจริง และความเป็นธรรมในการนำเสนอ ทุกวันนี้ อาจจะมองไม่ออกครับว่าการจะได้ข่าวมาหนึ่งชิ้น การที่บรรณาธิการหัวหน้าข่าวบอกว่าให้ตรวจสอบก่อน นักข่าววิ่งมาบอกว่ามีข่าวนั้นข่าวนี้คำถามแรกจากหัวหน้าข่าวก็จะบอกว่าเช็คก่อน ตรวจสอบก่อน จริงหรือเปล่า ใครยืนยัน คนที่ให้ข่าวอ้างชื่อได้ไหม ถ้าอ้างชื่อไม่ได้คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าเขาจะไม่โกหกเรา ตรวจสอบให้แน่ และตรวจสอบไม่ต่ำกว่า2แหล่งข่าวในเรื่องเดียวกันจึงจะนำเสนอ ดังนั้นคนที่ทำหนังสือพิมพ์ในยุคนั้น จะเป็นคนที่เชื่อในคุณภาพ จะเป็นคนที่เชื่อในการตรวจสอบข่าว และที่สำคัญจะต้องเชื่อในความยุติธรรม กับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เป็นข่าว จึงเป็นที่มาของ สิ่งที่เราเรียกว่า The Nation Way เป็นคู่มือจริยธรรมของคนข่าว มีบอกไว้ชัดเจนในทุกบทว่า คนทำข่าวมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร คนทำข่าวจะต้องประพฤติตัวอย่างไร คนทำข่าวจะต้องเขียนข่าวด้วยวิธีไหน และคนทำข่าวจะต้องเคารพในสิทธิส่วนบุคคลของผู้เป็นข่าวอย่างไร แม้กระทั่งภาพที่ตีพิมพ์จะต้องให้แน่ใจว่าเป็นภาพ ที่ แม่นยำถูกต้องและไม่ละเมิดสิทธิ ไม่เป็นการ ตกแต่ง สะท้อนถึงความเป็นจริง ดังนั้นคำว่าจริยธรรม จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของคนทำข่าว คนทำข่าวจะไม่มุ่งแต่สร้าง ความหวือหวาฮือฮา คนทำข่าวต้องยึดถือความจริง หรือสิ่งที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด และถึงแม้จะไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ก็ต้องพยายามนำเสนอทุกๆด้านของข้อมูลเหตุการณ์นั้นๆให้ผู้อ่านได้ตัดสินใจเอง คนข่าวจะไม่ตัดสินใจแทน ผู้บริโภคข่าว คนข่าวมีหน้าที่นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงทุกๆด้าน ให้รอบด้านมากที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งในภาวะเป็นนักวิชาชีพจะทำได้ ไม่ได้บอกว่าทำได้ 100% ทุกวันทุกข่าว แต่บอกว่าได้พยายามที่สุดอย่างไร ให้คนรับข่าวสารนั้นๆได้รู้ว่าคนทำข่าวได้ทุ่มเทที่สุดแล้วภายใต้ข้อจำกัดของเวลา และภายใต้ข้อจำกัดของความสามารถเข้าถึงข้อมูล เพราะว่าหลายครั้งข่าวคราวที่ละเอียดอ่อนที่กระทบต่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เขาจะพยายามหลบเลี่ยงการให้ข่าว แต่หน้าที่ของคนข่าวที่รับผิดชอบนั้น จะต้อง ตรวจสอบเจาะลึกอดทน ไม่ว่าจะต้องพยายามมากน้อยเพียงใดไม่ว่าจะต้องเหนื่อยยากอย่างไรความภาคภูมิใจของคนทำข่าวคือสามารถหาข้อมูลท่ามกลางข้อจำกัดของข้อมูลเวลาและความเสี่ยงต่อชีวิตตัวเองด้วยซ้ำไป ดังนั้นนี่คือความภูมิใจและนั่นคือจิตวิญญาณ ที่เมื่อเราเห็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่รับผิดชอบที่อยู่คู่บ้านเมืองมาหลายสิบปี ต้องหายไป แน่นอนครับความเปลี่ยนแปลง เป็นนิรันดร์ และเทคโนโลยีที่มา ก็บอกเราส่งสัญญาณมา สำหรับผม ไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วครับที่เห็นสัญญาณว่าวันหนึ่ง สื่อสิ่งพิมพ์จะมีความสำคัญน้อยลง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าจิตวิญญาณและหลักการทำสื่อนั้นจะหดหายไป ตรงกันข้ามจริยธรรม ไม่เคยตายครับ สื่อสิ่งพิมพ์อาจจะตาย สื่อสิ่งพิมพ์อาจจะหดหาย สื่อออนไลน์อาจจะมาทดแทน แต่ จริยธรรม ของคนทำสื่อ ยิ่งจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะท่ามกลาง การล้นเอ่อของข่าวสารและข้อมูลในโซเชียลมีเดียนั้น สังคมยิ่งต้องการคนที่มาทำหน้าที่เป็นสื่ออาชีพ ที่จะมาตรวจสอบ ที่จะมาบอกกล่าว ที่จะมาเป็นผู้สังเกตการบอกเล่าว่าหลังจากตรวจสอบแล้ว หลังจากใช้มาตรฐานของความเป็นสื่อทำหน้าที่ในการเช็ค ในการอธิบายแล้วบอกกล่าวกับสังคมได้ว่า นี่คือความจริงที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นการทำสื่อโดยเฉพาะเนชั่น ความภูมิใจของคนทำเนชั่นมาตลอด คือความเป็นอิสระในการทำหน้าที่ ยืนยันได้ครับว่าทุกคนที่ผ่านเนชั่นจะสามารถบอกกับทุกคนได้ อย่างภาคภูมิใจว่า ไม่เคยมีใคร สั่งเขา ให้ทำผิดจากมาตรฐานของวิชาชีพ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นบรรณาธิการไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนายทุนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ว่าคนนั้นจะมีอิทธิพลบารมีอย่างไร เขาไม่สามารถที่จะมาบอกกับนักข่าวของ The Nation ว่า คุณต้องเขียนข่าวอย่างนี้ คุณต้องชมคนนี้ คุณต้องด่าคนนั้น ไม่มีครับ และบ่อยครั้งที่กองบรรณาธิการ The Nation ต้องตัดสินใจแม้กระทั่งไม่รับโฆษณาเพราะมีข้อสงสัยว่าถูกศีลธรรมจริยธรรมหรือไม่ บ่อยครั้งที่เราถูกคุกคาม บ่อยครั้งที่นักข่าวถูกเรียกไปโดยผู้มีอำนาจ ข่มขู่ หรือหว่านล้อม หรือสั่งการ แต่เชื่อไหมครับว่า นักข่าวช่างภาพทุกคนของ The Nation รู้ว่า ข้างหลังเขา คือบรรณาธิการ ผู้ช่วยบรรณาธิการทีมทั้งหมดของกองบรรณาธิการ จะปกป้องเขา ปกป้องในเสรีภาพที่จะทำหน้าที่ ไม่ว่าภัยนั้น จะเป็นภัยทางธุรกิจภัยทางการเมือง หรือภัยส่วนตัวก็ตาม ดังนั้นนี่คือ สิ่งที่ตกทอดมารุ่นแล้วรุ่นเล่า จากวันแรกของเนชั่นที่ เริ่มต้นด้วยปณิธานว่า เราจะเป็นคนข่าวที่เป็นอิสระ เราจะเป็นคนข่าวที่จะไม่ฟังคำสั่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะมาจากไหน เราเป็นสื่อที่ไม่มีนายทุนที่มาสั่งการ คนที่เราทำงานให้ มีคนกลุ่มเดียวเท่านั้นคือประชาชน ดังนั้น ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ ความภาคภูมิใจจึงมาจากการทำงานทุกวันกับทุกข่าว เราแข่งขันกันทำข่าวเพื่อให้ได้ข่าวที่ดีที่สุดของวันนั้น เราแข่งกันได้ Exclusive หมายถึงการเจาะเข้าไปในข่าวที่คนอื่นไม่ได้ที่สังคมอยากได้ที่ทุกคนบอกว่าข่าวอย่างนี้ทำยากทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะ มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง เพราะมีผลประโยชน์ที่จะคุกคามคุณเพราะเป็นความลับสุดยอดเพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะให้รายงาน เราที่เนชั่น จะสวนกับ กระแสต่างๆเหล่านั้น และจะบอกว่าถ้าสังคมต้องการ ถ้าหากข่าวนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมถ้าหากข่าวนี้คือการเจาะเข้าไปในข้อมูลที่สังคมพึงจะรู้ เราต้องทำ วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ทำต่อ การประชุมข่าวเราจะบอกเลยว่าข่าวนี้ไปถึงไหนอย่างไร มีอุปสรรคอย่างไร ถ้ามีอุปสรรคบก.หัวหน้าข่าวนักข่าวช่างภาพจะต้องมาสุมหัวกันและหาทาง ว่าต้องเจาะให้ได้ เพราะนี่คือภารกิจของเรา ผมเชื่อว่าความรู้สึกของคนข่าวที่อยู่ในบรรยากาศ ของห้องข่าวอย่างนั้นทุกวัน และไม่ใช่เพียงแต่ประกาศ ใน เอกสารในหนังสือเป็นตัวหนังสือเท่านั้น แต่ปฏิบัติ ทุกวัน ปฏิบัติทุกกรณี และปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า คนข่าว ที่มีจิตวิญญาณ ของความเป็นนักข่าว พอเห็นข่าวว่า ตัวสิ่งพิมพ์ของ The Nation กำลัง จะหายไป ส่วนหนึ่งก็คงใจหายไปด้วยครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คงจะให้ กำลังใจตัวเองและก็บอกกล่าวกับคนรุ่นต่อไปของการทำข่าวว่า สื่อจะเปลี่ยนไปอย่างไรแพลตฟอร์มจะเปลี่ยนไปอย่างไร ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารักษาจิตวิญญาณของความเป็นข่าว ความเป็นนักข่าว ความเป็นผู้รับผิดชอบต่อการรายงานข่าว ความที่เป็นผู้ที่เฝ้าประตูให้กับประชาชนให้กับผู้บริโภค ความเป็นกระจกส่องสังคม การทำ สื่อนั้นเป็นตลาดเสรีแห่งความคิดเห็นหลากหลาย ความพร้อมที่จะรับฟังทุกๆฝ่าย การงดเว้นจะตัดสินก่อนที่จะได้ข้อมูล การให้โอกาสกับคน ด้อยโอกาส การให้เสียง กับคนที่ไร้เสียง การเดินเข้าไปถึงมุมซอกหลืบของสังคมที่ไม่มีใครสนใจมานำเสนอ ส่องแสงเข้าไปในมุมมืดๆของสังคมให้คนได้รู้ว่า นี่นะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมเรา กล้าสวนทางกับกระแส กล้าขัดขืนคำสั่งของทางการ กล้าบอกว่าเราไม่เชื่อ ในคำแถลงของนักการเมือง เมื่อเราเห็นว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ และกล้าที่จะเป็นเสียง ที่ โดดเดี่ยว ในยามที่สังคมเจอกับวิกฤต และเราอาจจะเป็นเพียงเสียงเล็กๆท่ามกลางความกลัวท่ามกลางความคลางแคลงท่ามกลางความ ขัดแย้ง แต่สื่อต้องเป็นเสียงของเหตุและผล ซึ่งหลายครั้งเมื่อสังคมเข้าสู่ภาวะของความขัดแย้งอย่างรุนแรง ต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ของตัวเอง บางครั้งเสียงของสื่อ ที่พยายามให้เหตุและผลนั้นอาจจะเป็นเสียงส่วนน้อยอาจจะเป็นเสียงโดดเดี่ยวด้วยซ้ำไป แต่คนทำสื่อ ต้องยืนหยัด ต้องพยายาม แสวงหาเหตุผลเพื่อนำเสนอต่อสังคมให้ช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน ผมพูดเสมอครับว่าสื่อที่ดีสื่อที่รับผิดชอบนั้น ยามที่พายุพัดมา ยามที่มีกระแสคลื่นลมอันรุนแรงซัดผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกระแสของการเมืองกระแสเศรษฐกิจกระแสสังคมก็ตามแต่ ความสำคัญของคนทำสื่อที่รับผิดชอบคือต้องยืนหยัดอยู่ตรงนั้น และสื่อที่รับผิดชอบสื่อที่ซื่อตรงต่อประชาชนนั้น หลังจากพายุผ่านไปแล้วเขายืนอยู่ตรงไหนก่อนพายุมาเมื่อพายุผ่านไป เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นที่เดิม จะไม่ถูกซัดหายไปจะไม่โอนเอียงตามกระแสและก็จะไม่ อ่อนข้อต่อความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม นี่คือหลักการของสื่อดังนั้นไม่ว่าสื่อสิ่งพิมพ์จะหายไป สื่อออนไลน์จะมาสื่อโซเชียลมีเดียจะมา หลักการไม่เปลี่ยนครับ ตรงกันข้ามคนติดตามคนดูคนเฝ้ามองคนอ่านคนฟังคนชม จะมีมากขึ้นหลายเท่าได้ซ้ำไป ดังนั้น วันสุดท้ายของ The Nation ในภาพหนังสือพิมพ์ เป็นการสิ้นสุดของยุคสมัยหนึ่ง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกยุคสมัยหนึ่ง ที่คนทำสื่อควรจะ ตระหนักและใช้โอกาสของเทคโนโลยี ที่สามารถจะนำเสนอในรูปแบบแตกต่างกันออกไปหลากหลายมากมายคึกคักตลอดเวลา ถ้าคนสื่อหนังสือพิมพ์ปรับตัวได้ ก็จะยังยืนตระหง่าน อยู่ในวงการสื่อ และบอกกล่าวกับสังคมได้ว่า เรา จะยิ่งทำหน้าที่การตรวจสอบ การให้ความเป็นธรรม การเป็นปากเสียงของคนยากไร้ การเป็น เสียงของเหตุและผลในยามที่สังคมเกิดความขัดแย้ง ยิ่งเข้มข้นขึ้น ยิ่งรับผิดชอบมากขึ้น ยิ่งจะช่วยให้สังคมมีความหวังมากขึ้นว่า สื่อที่ดีสื่อที่รับผิดชอบสื่อที่เชื่อถือได้สื่อที่ไม่ตกใต้อิทธิพลทุน หรืออิทธิพลการเมือง หรือการคุกคาม ยังเป็นสมบัติ ที่สำคัญที่สุดของสังคม โดยเฉพาะสังคมประชาธิปไตย ที่ต้องการความหลากหลาย ของความเห็น ที่ต้องการให้มีการเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง ที่เป็นสื่อกลางที่จะนำข้อมูลข้อเท็จจริงและเป็นแกนกลางของการตรวจสอบไม่ให้มี fake news ไม่ให้มี hate speech หรือ วาทะที่สร้างความเกลียดชัง เรายิ่งต้องสร้างสื่อรุ่นใหม่ ที่จะเข้าใจ ว่าบทบาทที่สำคัญจริยธรรมนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลตามกระแสสังคม จริยธรรมนั้นไม่มีวันตาย และจริยธรรมนั้นเป็นหลักการข้อเดียวที่จะรับรองว่า สื่อที่มีคุณภาพ จะยังเป็นสมบัติเสาหลักแห่งการสร้างสังคมจากนี้ไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ